Thinking about your love. Too much, too much, too much.
ก็กราบสวัสดีครับทุกคน และวันนี้เราอยู่กันในเกม eFootball กันอีกเช่นเคย และในที่สุดผมก็ได้กลับมาทำคลิปแล้วทุกคน หลังจากที่เราป่วยเป็นนานหลายวันน่ะ ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้กลับมาลงคลิปสักที กลับมาทำคลิปสักที และวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการทำแผนเทพก็แบบนี้แบบละเอียด
Wow.
ตามที่ คนดูคอมเมนต์มาเลย มาอันดับแรก เลยเราก็ต้องไปเลือกก่อน ตอนนี้แมนยูของผมเป็น 4-2-1-3 นะครับทุกคน แผนนี้ก็คือแบบมันไม่ได้ยากเลยทุกคนก็แค่ กดไปที่โค้ดแล้วก็ เปลี่ยนแผน เลือกแผนก็คือผมจะเลือกไว้ที่ 4-3-1-2 นะครับ ก็คือแผนนี้ แผนก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้คร่าวๆตำแหน่งมันยังไม่ลงตัวใช่ปะ อันดับแรกเราจะย้ายหน้าคู่เห็นไหมเห็นไหม หน้าคู่ออกก่อนย้ายออกมา นี่ครับออกมาประมาณนี้ ทุกคนจะเห็น เห็นรูปวงกลมไหมรูปครึ่งวงกลมอ่ะที่มีลูกศรอยู่แล้วก็ย้ายออกมาให้แบบหน้าคู่ของเราอ่ะ อยู่ประมาณนี้ มาให้มันตรงกันเอาตามที่แบบเอาตามที่ชอบเลยจริงๆมันไม่ต้องตรงกันก็ได้แต่ว่ามันคือความสวยงาม ของแผนที่เราอยากจะให้มันสวย
Wow.
แบบนี้ก็คือสวยงามแล้วต่อไปก็คือดึง AMF ขึ้นไปเป็น SS นะครับทุกคน แผนนี้ส่วนใหญ่ก็คือเหมือน SS จะทำประตูมากกว่า CF อีกอะแล้วก็คือความไม่ยากต่อไปก็คือแค่ดึง DMF ขึ้นไปให้เป็น CMF แบบนี้ทุกคน แค่นี้เลยจริงๆครับทุกคนแค่นี้เลยเสร็จแล้ว แบบอยากจะตัดแต่งอยากจะเอาตรงนี้ลงมา ตรงนี้ลงมาเอา CMF ลงมาประมาณนี้ ประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆคือไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไว้แบบนั้นเลยอะทุกคนก็คือแบบได้เลย ก็คือเสร็จเลยประมาณนี้ ทุกคนเก็ตปะก็ประมาณนี้ใช่ปะแล้วอันดับต่อไปเราก็แค่ เปลี่ยนให้ นักเตะยืนตำแหน่งให้มันตรง เปลี่ยน นี้ แล้วก็ยืนแบบนี้ แล้วผมแนะนำให้ตำแหน่งCMF ตรงนี้ครับที่ผมชี้ลูกศรอยู่ให้เป็น สไตล์ของนักเตะจะเป็นbox to box นะครับ จะได้ไว้แบบขึ้นลงขึ้นลง ส่วน นักเตะก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีกองกลางสายรับอย่างคาซิมิโร่เอาไว้แบบคอยรับการหลุดอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นสไตล์แบบ Anchorman อะไรแบบนี้ มันจะได้แบบการหลุดหน้าเป้าก็เป็นพวก goal poacher goal poacher แบบแล้วแต่แบบผู้คนจะวางเลยว่าแบบ อยากจะให้แบบนักเตะสไตล์ไหน แต่ผมแนะนำเฉพาะตรงที่ผมมีลูกศรชี้อยู่นะครับทุกคนก็คือจะเป็น box to box ก็คือแนะนำเลยหรือ fix เลย ว่าตรงนี้ต้องเป็น box to box มันจะได้แบบขึ้นลงแบบ ลูกรับมันลูกรับแน่น ส่วนกองหลังจะเป็น Destroyer หรือจะเป็นอะไรก็ตามสบายตามที่คนดูอยากจะ ชอบเลือกสรรขึ้นมาเองก็ตามสบายเลย นะก็แค่นี้ประมาณนี้เลยแบบ ฮะแค่นี้เองเหรอทุกคนคนดูก็น่าจะเป็นความรู้สึกแบบฮะแค่นี้เองเหรออะไรอะ ใช่ครับแค่นี้เองครับ ส่วนสำหรับคลิปต่อไป เราก็มาเกริ่นคร่าวๆเลยว่า ทุกคนรอรับชมผมรีวิวแมนยูแผนนี้โค้ดนี้ เลยว่าจะเป็นยังไงครับผมว่ามันจะโหดไหมเหมือนคลิปที่แล้วที่เราลงไปว่าคือแบบ นักเตะ เชนโก้คือเล่นอย่างโหดอะแค่นั้นเองอะอย่างโหดเลย สำหรับแผนไอ้ไก่ไอ้หัวไก่อะก็อย่างโหดอะก็คงจะประมาณนี้แล้วนะทุกคนก็คงไม่มีอะไรสงสัยอีกแล้ว หรือถ้ายังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมไปถึงบ้านไปจับมือทำเลยนี่ก็ว่าไป โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า